ธีมวันเกิดปีนี้ก็เลยเป็นธีมจีน
อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์ยัง
เซอร์ไพรส์จริงพี่กุหลาบอยู่
วันนี้ใส่อีก
เราคายกุหลาบก่อนไหม
ขับรถมาไม่ได้เห็นไงเห็นเขาติดไฟอยู่ดีมองข้างๆตึกเพื่อไก่วิ่งมาอย่างเงี้ย ถือไฟแค่พูดจังหวัดให้ถูก
บุรีรัมย์
ไม่มี
ไป
พัทยา
และแล้ว Happy Birthday พี่พีก็วนกลับมาอีกหนึ่งปีนะคะกำลังจะจัดงานวันเกิดให้พี่พีนั่นเองเซอร์ไพรส์ด้วยการเป็นธีมเห็นบอกว่าชอบกินอาหารจีน ก็ธีมจีนไปเลย นี่นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่แบบนี้คือมังกรแบบจีนเลยนะ อันนี้ก็คือหนึ่งคืนก็คือวันนี้พี่พีทอะไปเขาใหญ่ฉันก็หลอกว่าฉันถ่าย YouTube นู่นนี่นั่นแต่จริงๆก็ถ่าย YouTube แหละแต่ก็พยายามหาเรื่องเนาะแล้วก็บอกว่ายุ่งวุ่นวายแต่ความจริงก็คือพยายามเตรียมงานวันเกิดเขาอาจจะรู้ แต่ก็ไม่เป็นไรรู้ก็รู้ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยเซอร์ไพรส์เราหลายเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์ไม่หยุดไม่หย่อนแต่เซอร์ไพรส์กว่าคือเขากลับจากเขาใหญ่เขาให้ฉันไปสายสามแล้วค่อยกลับมาสุขาสามอีกรอบหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแผนชั่วร้ายทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยการให้พี่ปูไปหลอกว่ามีงานนะคะลูกค้าเข้าแผนมันซ้อนแผนจนตอนนี้จำไม่ได้ว่าโกหกอะไรไปบ้างงงไปหมดแล้วถ้าเขาวิดีโอคอลมาทำไงวะตอนเนี้ยวิ่งเข้าห้องน้ำเลย
แล้วเดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้แต่ละคนจะใส่ชุดอะไรกันมาในงานดีกว่า
ดูเขาเข้าอะไรปะ
ได้ได้
นี่มันเด็กเรียนนี่มันเป็นตัวอะไรวะฟางอ่ะ
อันนี้ชุดใครอ่ะ
หันไป
นี่ชุดใครอ่ะ
อ่ะ อันนี้ชุดเดลนะอ่ะเก็บอันนี้เป็นแบบหนังสือว่าโมเดลต้อง present ภาพตัวเองนะอ่ะ <laughs> ปู่เจนของปู่เจนนะคะเป็นเฉพาะเซี่ยงไฮ้
โมเดลเหมือนโรงพยาบาลเลย
โมเดลไปให้ปู่เจนนะว่าของปู่เจนพรุ่งนี้ อ้าวแบงค์รับของตัวเองไป
อุ้ยเขาอุ้ยกระบองหงอคงเท่อะ เหมือน
เธออยากเป็นหงอคงไม่ใช่หรอ
ใน ROV
อ่ะแบงค์
แล้วพี่ถ่ายไป
แบงค์เล่น ROV หรือเปล่า
แล้วต้องถือกระบองไว้ตลอดนะ อ่ะเจโป นี่อ่ะเจโป
พี่ปูเป็นมูหลานไปแทน
อันนี้ของพี่โป
ใช่หรอ
ใช่ระวังมันเจ็บอ่ะ
เป็นมูหลานตัวออกรบ
อาจารย์ตูนเราธรรมะ ชีวิตเธอโดนทำร้าย โดย เอานี่ดิ ตือปอยไก่ ไม่อันนี้ของใครฟังดูหน่อยดิ อัน
พี่เหมือนหมูเลยอ่ะ
มัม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 
อะไรนะ ไม่ขอเพลงเมื่อกี้ใหม่
คาปิบาร่า คาปิบาร่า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 
อะไรวะเนี่ย อะไร พระถังซัมจั๋งเหรอ
หาไหม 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 ไปถังส้มจังมารับหาไหม
อะไร
จอดหน้าบ้านก่อนพี่จอดหน้าบ้านก่อน
จอดหน้าบ้านก่อนจอดหน้าบ้าน
จอดหน้าบ้านจอดหน้าบ้าน
จอดหน้าบ้านเลยพี่ จอดหน้าบ้านเลยครับ
ฮะ
นี่ซื้อไปไก่มาแล้วถึงที่นะครับ มารับนะครับมารับนะครับ
แต่ ตลกมากอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้วันนี้แก๊งซุปเปอร์ไก่มาแล้วถึงที่นี่
หาไหม
ฮาเลย
แล้วฉันพาเขาร้องเพลงอยู่แล้วพี่ว่าเขาร้องกันอ่ะ เขาหาอยู่ จานตูนปะ
โอแก๊งโอแก๊ง
อันนี้เซอร์ไพรส์จริงอันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆเซอร์ไพรส์มาก
เอาลง เซอร์ไพรส์ยัง เซอร์ไพรส์ยัง ฮะ
อันนี้
โมพกกระบอง
เห็นพี่พีชชอบอะไรจีนๆ
ฮะ
ธีมวันเกิดปีนี้ก็เลยเป็นธีมจีน จีนไหม
สุดยอดมาก อันนี้เซอร์ไพรส์จริง
เซอร์ไพรส์ยัง
เซอร์ไพรส์จริงกุหลาบอยู่
ของจริงเขาบอกว่า แซยิกวันนี้แซยิก
เราคายกุหลาบก่อนไหม
แซยิกแล้วคนไทยเราเอาเป็นว่า Happy Birthday ฝรั่งโอเคให้มีความสุขเยอะๆนะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงตลอดไปนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปพบกับสิ่งเซอร์ไพรส์
ประตูไหน
เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวพ่อเปิดให้นี่เปิดให้เปิดให้เปิดให้
เซอร์ไพรส์ยัง
อันนี้เซอร์ไพรส์เกิน อันนี้เซอร์ไพรส์ไป
อ้าวมาเลยลูกเขย
กลัวอะไรอ่ะพี่พีทบ้านก็ปกติ
ดู
บ้านปกติ
จริงๆพี่พีทต้องแต่งตัวก่อนปะเนี่ย เอาเลยอันนั้นเอาเลยแล้วเดี๋ยวค่อยแต่งอ่ะชุด
เอาเลย
เป็นหงอคงเหรอ
เข้าไปเข้าไปเซอร์ไพรส์อ่ะเข้าไปนั่งนั่ง
ตัวเจ๋งตัวเจ๋งเข้ามาตัวเจ๋งเร็วตัวเจ๋ง
ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ ออกไปแล้วไปเปลี่ยนชุด นี่ค่ะ ไปเปลี่ยนชุดพี่พีท
แล้วชุดผมคือชุดนี้เหรอฮะ
เซ็กซี่นะคะ
นี่ชุดห้องเต้เหรอ
แล้วฉันใครวะใครวะ
ขอไปดูกระจกได้ไหมว่าหน้าตาเราเป็นยังไงแล้วไม่ชุดเป็นอย่างนี้เนี่ย ไม่รู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์อยู่ข้างนอก
มีเซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
เดี๋ยวรบกวนพี่พีท
ใช่
เราเก็บไว้พรุ่งนี้ไหมครับ แล้วเมื่อกี้ตกใจสุดคือตูโป๊ยก่ายวิ่งมาหาที่รถนี่แหละอันนี้ตกใจสุดแล้วจริงๆคือขับรถมาไม่ได้เห็นไงเห็นเขาติดไฟอยู่ดีมองข้างๆตูโป๊ยก่ายวิ่งมาอย่างเงี้ย ถือไฟคือขับรถออกเลยอย่าขับรถออกเลย มีเซอร์ไพรส์อีกใช่ไหมเบาๆหน่อยนะ
นี่ครับ
หา ขอบคุณครับ
พี่พีท เซอร์ไพรส์มาอีกอันหนึ่ง มาเชิญให้ของจริง นี่ไปเลยเราอะ ของเราเลย
งานใหญ่
แล้วของมาเชิญซะกลางคืนเลยอะตลกปะ ใหญ่พอไหมคะ
โลกอะ
คะ
โลก
รับผักก่อนนะครับผมให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ หน้าที่การงานก้าวหน้านะครับผม รับส้มนะครับเปรียบเสมือนแก้วแหวนเงินทองนะครับให้ร่ำรวยตลอดปีและตลอด
ฝากก่อนไหมรักจริง โอ๊ยคุณนะ
ทำภาพ
พี่บอกว่าไม่ได้เตรียมตัว นี่คือไม่ได้เตรียมตัว พี่พีท คือแค่นี้แล้วต้องให้ซองกับพี่พีทถ้าขนาดเนี้ยให้ไว้นำก่อนแล้วเนี่ย
อ้าวไปแล้วเหรอ เอาไป5 ซองเลย
มีท่าด้วยว่ะ
เอาหน่อยหยิบเลย
เอาซองก่อนเลย
ตลกอ่ะ
สิงโตทวักเลยพี่เพชรแล้ว
หลายซองเลยหลายซองหลายซองอ่ะ
พี่เพชร นี่
อะไร
คืออะไรชาวสวน แกงรีดไถ
ครับ มีใครแบบไหม
มีใครแม็กไหมเขาถาม เอามีท่าไหมมีท่ากว่านี้ไหม
ไม่พี่หนุ่ยต้องทำเสียงหมูก่อน พี่หนุ่ยต้องทำเสียง
ก็ปากแดงเกินคุณนะ แล้วหมอจัดกีฬาสีหรือจัดอะไรอย่างนี้
เลยครับ
อันนี้ก็คนหน้าต้องสองนะ
เทียนมิมเม
ขอบคุณนะ
ขอท่าแรงกว่านี้ได้ไหมคะ ไปอีกซองนึง ซองหมดอะค่ะ
โทษทีของหมด
ทำไมจมติดสวยแล้วล่ะจม ให้ซองสิเบิกซองค่ะ ทำด้วยใจเหรอ ยืนก่อนยืนก่อนรับช็อตรับดอกแรก คือความจริงอะได้2 ใบแล้วนะตอนเนี้ย
เมื่อกี้อะไรได้ส่งไปแล้วเมื่อกี้
เอาเหรอ เอาซองคนละอัน อ่ะให้เลือกเลยให้แล้วแต่เลย
ให้ไปแบ่งกัน เดี๋ยวซองเดียวแบ่งกันแล้วกันนะครับ
แบ่งกันแบ่งกัน
แล้วหมดแล้วใช่ไหมเราเปลี่ยนเกมแล้วซองหมด
มีไหมมีใครออกมาอีกไหม ไม่
กติกาก็คือแค่พูดจังหวัดให้ถูกและถ้าจังหวัดไหนเนี่ยมันอยู่ในชื่อด้านหลังมันจะมีเงินอยู่แต่จังหวัดไม่เท่ากันก็เอาเงินจังหวัดนั้นไป
มาถึงคนแรกเลย
มาคนแรกเลย ใครคนแรก
พร้อมพร้อม โอเค
บุรีรัมย์
ไม่มี <laughs>
ไป
พัทยาพัทยา
อีบ้า ไม่มี
ไปค่ะ
กรุงเทพไม่มี
ไป
แม่ฮ่องสอน
ไม่มี
ยะลา
ไม่มี
กรุงเทพมหานคร
ตอบไปแล้ว
ฟังคนอื่นบ้างไม่ได้ยินสุราษฎร์ธานี
ไม่มี
สุพรรณบุรี
ไม่มี บอกแล้วอ่ะมันไม่ง่าย
อะไรอ่ะสงขลาได้
มี
ดึงใช่
บึงกาฬ
บึงกาฬจังหวัดเหรอไม่มี
มีป้าฉะเชิงเทรามีแบงค์
เชียงราย
มี
เอาไป100
อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
เชียงราย
นครราชสีมา
ไม่มีโคราชใช่ไหม
ใครมาแล้วพวกเอาถือไม้ต่อ
กาญจนบุรี
ไม่มี
ยโสธร
ยโสธรไม่มี
มหาสารคาม
มหาสารคามไม่มี
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นก็ไม่มี
ชัยนาท
ชัยนาทไม่มี
เฮ้ยอะไรวะ สระบุรี
ไม่มี
นาราธิวาส
อำนาจเจริญ
มี
มี
ไหน
100เอาไป100
ตบหางไว้หน่อย ตบหางไว้หน่อย
เลย
ไปเลย
เดี๋ยว
ปราจีนบุรี
ไปแล้วไง
ไม่ใช่
มี
อ๋อ อันนี้จ้ะ
ต่อเลยต่อเลย สระแก้ว
สระแก้วไม่มีไม่ต้องเอาจังหวัดโรงพยาบาลเลยไม่มี
อ่างทอง
มี
เจ๊ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ก็บอกให้คิดง่าย
ๆอุบลราชธานี
มารับค่ะอุบล
ไหน อุ้ย
100
ไปนะ ไปนะมีทะเล
ระยอง
มี ไปอีกไปอีก ไปอีกค่ะ
ที่มีวัด
โอ้ตาย
วัดดัง
วัดดัง
นครศรีธรรมราช
ไป ที่เหลือนะจะมี พยางค์เดียวเอ๊ะมีพยางค์เดียว
ตากต่อเต่าสระอากอไก่
ไม่
รู้เลย เมื่อกี้เตรียมมาแต่พิษณุโลกอ่ะ
เอาอะไร
บอกพยางค์เดียว
พิษณุเดียว จะตอบพิษณุโลก
พิษณุโลกเหรอ
พิษณุโลก ขอบคุณค่ะ
กินปิ้งย่างต่อนะ
ตราด
ใช่วันนี้ ไม่แล้วจริง
ๆน้ำมันสุดท้ายเลยนะอะไรนะลูก
ตราดไง
อันนี้คือ1ถึง99แค่นั้นเลย
บอกพี่เก่งยัง
99 ค่ะ
อ๋อมี
บอกแล้วว่าง่าย
นี่อันนี้
น้องเหมียวไปเลย
8ค่ะ ไป
39ค่ะ
มี
ฮะ
ก็บอกแล้วว่าง่าย
69 ครับ
ไป
มองนานมาก14ค่ะ
มี
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
14มี
14
88 88
ว้าย
09
09
09
เป๊ะเลยขนาดนั้นน่ะ
09
09จริงๆฮะ09
2
ไปเถอะลูกขึ้นด้วย2ไม่มีแล้ว
05 5
5
ใช่
อันนั้นเรียกเลยนะ
5ขึ้นต้นด้วย9ก็ไม่มีแล้ว
72
72ไม่มีจ้า
85
ไปนะ
85
มี85 85ได้100เลยเก่งมาก
อุ้ยแล้วเหลือ500กับพันนะ
เก่งมากเดียว
78
มี
อ่า
เหลืออะไรวะ
42
42ก็10รอบแล้ว
ให้โอกาสดูใหม่ได้ไหม
41 41
อ่ะ41มาเอาเงิน
มีคนตอบไปแล้ว
ไม่มี
ไม่มียังไม่มีคนบอก41เลย
อ่ะไป
นำด้วยเลข1
จุดปิดท็อป
1ตัวเดียว
ไป
เอาเหรอเออเอาไหม
เอา
ได้เหรอลุงตอบลุงตอบลุงตอบได้ลุงตอบ
เซอร์ไพรส์ โอ้ อุ้ยน่ารักจัง จริงจัง
ยัง Happy birthday
เอาดับดับ ดับ
เอาไปจุดไหน
ขอบคุณครับ
ผมมาจากฮอกวอตส์แน่เลยอ่ะ
ใครนอนนี่เลย
เอาเป็นคนทำก็ต้องกวาดสิ ต่อค่ะต่อค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้พี่กล่าวอะไรกับคนมาร่วมงานนิดนึงค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยวันนี้เซอร์ไพรส์มากนะจริงๆ
และต่อไปก็จะให้ทุกคนไปตรวจสุขภาพฟรีที่โรงพยาบาล
เราจองคิวทุกคนวันที่ 29 พฤศจิกายนอีกรอบนะครับ
ญี่ปุ่นเนาะ ไปไหน
อะไรนะ
ห้ามบอกธีมค่ะเดี๋ยวนี้มันไปซื้อชุดก่อน
พูดถึงพี่ไม่พูดถึงพี่บุ๋มนิดนึงพี่พีท
เฮ้ยเอาของเครื่องมือช่างมาเปิดไหม
กล่องเซอร์ไพรส์
เป็นเรื่องที่ดีใจมากที่ เขาตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์อ่ะเพราะว่า จริงๆเวลา วันเกิดทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้ว่าเราต้องกินข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนแรกก็คิดว่าจะมาตัดเค้กอะไรให้อย่างนี้แหละแต่ไม่คิดว่าจะแบบจะจัดใหญ่ขนาดเนี้ยคือเขาทำด้วยความตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เจ้าชายจะกลับวังแล้ว
ก็ดีใจ
จ้า
รักนะคะ แล้วก็
พักก่อน พ่อเอาพวกเขาไปเก็บสิ อ่ะอันนี้ของขวัญหนู ชิ้นที่เท่าไหร่3 4เสือใส่
อ๋อ มอลลี่ โอ้ยต้องสองคน
เดี๋ยวมันต้องยกไง
มันต้องจับตรงนี้ เพราะว่าโอ้ยเดี๋ยวนะ
มันแตกนะ
ใช่มันเป็นเซรามิกไอ้มันเป็นกระเบื้อง ได้แล้วระวังระวังระวังจับก่อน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 
เดี๋ยวอ่ะวางพื้นไหมวางพื้นไปด้วยนะคะวางพื้นไหม
น่ารักไหม
น่ารักขอบคุณค่ะ
ถูกเลยค่ะถูกเลยค่ะถูกเลยค่ะ พี่พีทหอม
ไม่
เดี๋ยวพี่ลองหอมให้ดูก่อน
เปลี่ยนมาสลับกันเร็ว
หอมคืนเร็ว
ของไม่
ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์
คุณพ่อคะพวกเขาเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ ไปกินข้าวกันเถอะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆ
ไม่ไหวแล้ว